ไม่ใช่ถ่ายรูปเอาไว้ให้เตอร์นอนนี่แหละ
ไม่พูดเล่นหรือเปล่า
นี่ไงหมาม้าเข้าไปแล้วเห็นไหม เฮ้ยเอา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 หมา ไอตัวแสบ เอาเตอร์เข้าไปอนุ้ยเข้าไปเลย โอ้บ้านกระท่อมเตอร์
สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่ของเรา
สวัสดี นี่วันนี้เรากำลังขับรถไปไหนกันเตอร์รู้ไหมลูก
ขับรถไปที่ภูเขาเหมือนคนเขาลังนอน
อ่าทางของเรานะคะวันนี้
ไม่ใช่ นี่เรากำลังจะขับรถขึ้นไปข้างบนเขาค้อกันนะอำเภอเขาค้อ เราจะไปวิ่งทางสายเก่านะ
ทางเล็กแล้วเนาะ
เออ
โค้งไปโค้งมา
ลงไปเลขสามเนี่ย
ไหวไหมเตอร์ ไหวไหมลูก
ไหว ไหวไม่เสียงทำไมมัน
อื้อใช่ไหมอ้าปากลูก
เสียงหมูอื้ออื้อ
อ่า
หูอื้ออ่ะอ้าปากอ่ะหูอื้ออ้าปากไงอ้า
อ่า
เออเดี๋ยวหูก็หายอื้อ
ครับ
ค่ะ
นี่มื้อแรกบนเขาค้อ อะไรนะ
เส้นหมี่หมูแซ่บผักสวยมากเลย
เป็นหมี่ เออผักผักดูซะน่ากิน
นี่ผักสวยมากเลยนะ
เออ เออ เหมือนดอกกระหล่ำป่ะ
ใช่ไหมใช่ใช่
เออกระหล่ำ
ร้อนร้อนเลยหนาว
หนาว เมื่อคืนคงจะหนาวมากเลยนี่นี่ยังกี่โมง
น้ำซุปอร่อย
จะสิบโมงแล้วยังหนาวอยู่เลยอะ
น้ำซุปอร่อยมากเลย
เออ รู้ไหมตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่น้ำตก
ใช่เรามาเที่ยวน้ำตกกันเนอะบนเขาค้อ
ห้ามสุนัข
ใช่เขามีป้ายห้ามสุนัขเข้า เราจะเดินเข้าไปกันข้างใน
ใช้แต่คนนะ
อืม อันนี้ชื่อน้ำตกศรีดิษฐ์นะเตอร์เตอร์
น้ำตกสี ของเล่นขาย
ใช่มีของขายนี่
ของขายคือของอะไรบ้าง
มีเสื้อผ้าหมวก
อุ้ย
มีชุดเด็กมีกางเกง ตรงนี้เป็นร้านอาหารนี่มีปิ้งกล้วยปิ้ง มีไข่ปิ้งมีหมวก
อุ้ย
เราลองเดินเข้าไปกัน
เฮ้ยเจอน้ำตกแล้วเห็นแล้ว
เออนี่เห็นยังเตอร์
เห็นแล้ว
ไปดูซิน้ำตกน้ำตกน้ำตก
ถนน
ฮะ
ถนน
เออถนน
ถนนทำไมเลย
นี่ถนนมาสุดทางอยู่ตรงนี้เตอร์
นะ
ถนนสุดทางตรงนี้
ข้าวใช่ไหม
ฮะ
ข้าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ขอให้กินอาหารได้เฉพาะข้างบนนี่ลูก โอ้เตอร์เห็นน้ำตกไหม มาเป็นไงมั่ง
สดชื่น
สดชื่น
เฟรชมาก
เอออากาศดีมากเลยเตอร์ สดชื่นมากเลย เตอร์เห็นน้ำตกไหมใหญ่ปะลูก
ใหญ่เนาะ
อืม เราก็จะมีสะพานเดินลงไปอีกนะเนี่ย นี่เห็นไหมตรงนี้เตอร์เตอร์น้องเดินเตอร์เดินนำป๊าป๊าไปเลยลูก ตรงนี้เป็นป่าไผ่เตอร์เห็นต้นไผ่ไหมเนี่ย ซ้ายขวานี่คือต้นไม้ไผ่นี่ไม้ไผ่ เออไม้ไผ่ไม้ลวก
ที่แพนด้าชอบกิน
ใช่ที่แพนด้าชอบกินลูก มาไปเดินไปเดินไป
เราเจอเสือไหมเนี่ย
ไม่มีเสือหรอก
ทำไม
จะไปมีได้ยังไงล่ะมันเป็นทาง คนเดินเยอะแยะ
อะไรไม่มี
ก็เอาไปเดินไปเรื่อยๆก่อน ผมก็ตามมาแล้ว
มากลัวหลงทางอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มาก็เลยวิ่งมาเลย
มาตัวหลงทางนะ
เดี๋ยวมาว่ามาไปไม่ถูกแล้วเนี่ย
พลังน้ำ
อะไรนะเตอร์
พลังน้ำไหนอ่ะ
นี่ไงเขาเรียกว่าครกพลังน้ำลูกแต่ไม่มีน้ำไหล
ไหนกัน พลังน้ำ
เออ
ทำไมไม่มีน้ำไหลอ่ะ
ถ้ามีน้ำไหลแล้วเนี่ยมันจะตำข้าวลงมาไงแต่นี่เขาไม่ทำให้น้ำมันไหลลงมา นี่แล้วน้ำจะมาทางเนี้ยไหลมาทางเนี้ย
แล้วคนก็เดิน
เออ
เฮ้ยจะมีเสือมาไหมเนี่ยทำไม
นี่บ้านผกค สมัยคอมมิวนิสต์แน่เลยเตอร์ เป็นบ้านสมัยสมัยก่อนนะลูกสมัยที่ คอมมิวนิสต์เข้ามาอยู่แถวเนี่ยแถวเขาค้อเนี่ย เขาก็มาแอบปลูกบ้านอยู่กันแถวเนี้ยเตอร์เห็นป่ะ นี่เออ
ให้เข้าได้ไหม
ไม่ต้องเข้าไปหรอกไปดูเฉยๆ เป็นบ้านที่เขาปลูกไว้สมัยก่อนเลยลูก
เป็นบ้านไม้ไผ่
หลายสิบปีแล้ว เขาหนีการสู้รบสงครามไงลูก หนีการกวาดล้างของสมัยจอมพลเนี่ยมาสร้างบ้านอยู่บนภูเขากันพวกนักศึกษาสมัยก่อนนะลูก
ทำไมอ่ะ
ก็เขาโดนกวาดล้างไงเป็นยุคสองสี่เก้าเก้ามั้ง น้ำตกศรีดิษฐ์นะไม่มีคนเลยครับตอนนี้ มา มาต้องมายืนตรงแสงแสงเนี่ยสวย โอ้สวยมากเลยมา สวยปะ
สวยสิมันเหมือนเป็นแบบ เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ
กำแพง
เออเหมือนกำแพงอ่ะ
เหมือนของปลอมเลยนะ
เหมือนสร้างขึ้นมา
เออ
แล้วก็ปล่อยน้ำเปิดน้ำปล่อยมา
ใช่ นี่น้องเตเตอร์นะครับอยู่ที่น้ำตก อะไรมา น้ำส้ม
ฉันคือคนป่า
ระวังตกไปนะลูกตรงนี้มันหิน
ฉันคือคนป่า
คนป่าน้ำส้มมาให้แล้ว โอ้น้ำส้มน้ำส้มโอ้โห โอ้โหไปทางเอียงใช่ไหมโอ้ สไลด์เลยโอ้
อะไรเลย
เป็นสไลเดอร์เหรอ ชอบเลย โอเคโอเคพักกันก่อนนะ นี่ป๊าป๊าพาไปดูที่นอนเตอร์คืนนี้
ไม่นอนหลังนี้ได้ไหมเอาไว้ถ่ายรูป
ไม่ใช่ถ่ายรูปเอาไว้ให้เตอร์นอนนี่แหละ
ไม่ใช่ป๊าพูดเล่นหรือเปล่า
นี่ไงหมาม่าเข้าไปแล้วเห็นไหม เฮ้ยเอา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 ไปฝากหมา ไปตัวก่อน เอาเตอร์เข้าไปอนุ้ยเข้าไปเลย โอ้บ้านกระท่อมเตอร์เตอร์เข้าไปแล้ว ป๊าถ่ายเตอร์เตอร์ก่อนสิ
ไม่มีทีวีอ่ะ
ไม่มีทีวีเหรออ่ะเดี๋ยวดูหมาม่าบ้างสิ ว้าวหมาม่าเข้าไปเลยหมาม่า เข้าไป ทำไมว่ากระท่อม
เดี๋ยวกระท่อมเข้าไป
ได้อยู่แบบว่าสองคนโอเคเลย
อุ้ย อุ้ยโอ๊ย
แมลงเลยเต็มเลยมา
เดีย ไอ้เป้า
ฝุ่นเต็มเลย เข้าไปในบ้านกระท่อมมาอันนี้ก็จะมีสองแบบ พี่เขาเปิดประตูไว้ให้ดูแล้วตรงนี้มี อะไรนะเตอร์
ตรงนั้นไม่มีห้องน้ำตรงนี้มีห้องน้ำ
ตรงนี้อ่ะมีสองห้องสองแบบนี่ อันมามาเข้าไปดูก่อนเนี่ยเลือกได้เลยเลือกได้เลยสี่ห้องเนี่ย อ่ะลองดูห้องนี้สีชมพู ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอกนะมาแต่ว่า
Toilet อะ
ฮะ
Toilet
ทะเลอยู่ฝั่งนี้อ่ะเข้าไปดูเปิดไฟดู โอเคไหม
อ๋อน้ำอุ่น
เออมีน้ำอุ่นนะ
น้ำอุ่น ชักโครกไม่ยอม
ห้องนี้เป็นแบบมีทำบุไปนี่แล้วฝาอะไรเรียบร้อยแล้ว
ที่นอน
อืม
อยากรู้เครื่องเล่นดูว่าเครื่อง
อันนี้ก็มี
ดูข้างในนะ
อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้เวลา สามทุ่มนะ น้องเตเต้นอนแล้วนะ เราอยู่กันที่บ้านหนองแม่นานะ อำเภอเขาค้อ ตอนนี้หนาวมากเลย สามทุ่มกว่าแต่เตเต้นอนแล้วมีผ้าห่มพร้อมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูดิหม่าม้าทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ กินอะไรเหมือนไม่ไหม้
เนื้อมือเหรอ
น่าจะเป็นขน
<chuckles> เดี๋ยวทำให้กินนะ
โอเค ลูกชิ้นทอด
ง่ายๆนะ
สามทุ่ม
มันดึกแล้วทำง่ายๆแล้วกัน
นี่นะดึกดึก <laughs> ดึกแล้วนี่ง่ายแล้วใช่ไหม
ทำง่ายๆมันดึกแล้วตัว
นี่ง่ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาง่ายๆอ่ะของทอดอ่ะง่ายสุดแล้ว แล้วตัวตัวว่าอะไรง่ายๆง่ายๆมากกว่าการทอดลูกชิ้น
แต่นี่มันสามทุ่มนะบนเขานะ
เอาไม่เป็นไรหิว ไม่สั่งหมูกระทะมาก็บุญแล้ว โอเค <chuckles> เอาไหมให้โทรสั่งหมูกระทะไหมมีเบอร์นะ
พอเลย เรียบร้อยแล้วนี่ มาทำลูกชิ้นทอดให้ ไปกินกันนะ มาใจดีมากเลยทำลูกชิ้นทอดให้ป้า
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.
อืม
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.
เดือด ร้อนอ่ะ
Skip to my loo, my darling.
หิวเนาะ
อืม
Cats in the
อร่อยเลย
อืม
cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
ร้อน
ต้องทำปากเป็นควันด้วย โอ้สุดยอดน่ากินโอ้ นี่กินกันก่อนนะ
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.